พี่น้องอสมครับ รีบส่งรายงานนะครับค่าป่วยการเตรียมโอนแล้วนะครับพี่น้องครับ สำหรับรายงานในช่วงนี้นะครับก็คิดว่าพี่น้องคงจะเป็นรายงานเป็นอสม1ในแอป Smart อสมกันทุกคนแล้วนะครับรีบเลยนะครับวันนี้วันที่24แล้วพรุ่งนี้วันที่25กำหนดส่งรายงานวันสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ค่าบริการ 1,000 บาทนะครับ แล้วอีกไม่กี่เดือนนี้ 2-3 เดือนนี้ท่านก็จะ เป็นค่าบริการ 2,000 บาทนะครับดังนั้น สาระสำคัญในการที่จะได้ค่าบริการก็คือต้องส่งรายงาน และเดือนนี้กรกฎาคม ค่าบริการจะออกเดือนหน้าครับ ค่าบริการจะออกเดือนหน้าซึ่งตรงกับวันที่15 สิงหาคม 2566 ครับพี่น้องครับดังนั้น ประเด็นแรกท่านจะต้องทำรายงานครับรายงานสำรวจลูกน้ำ รายงานอสม1และรีบส่งให้ทันภายในวันที่25ครับ จากนั้น เงินค่าบริการก็จะโอนเข้าบัญชีพี่น้องในวันที่15 สิงหาคม 66 นะครับพี่น้องครับจึงแจ้งอสมทุกท่านทราบโดยทุกการและ พี่น้องที่เป็นประธานนะครับรีบแจ้งโดยด่วนเลยนะครับให้อสมส่งรายงานนะครับ อำเภอจะได้ตรวจสอบและก็ยืนยันเพื่อเบิกจ่ายค่าบริการต่อไปนะครับ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วมาฟังคลิปดีๆเรื่องราวข่าวสารดีๆจากหมอชาติต่อในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ